สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราชาว Fishery NU นะคะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ฟาร์ม
ตาคลีใหญ่พันธุ์ปลา
จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้ววันนี้เราจะไปให้สัมภาษณ์กับเจ้าของฟาร์มกัน ถ้าเราพร้อมแล้ว
ไปดู
ไปดูกันเลย
เมื่อเราได้ไปสัมผัสกับสัตว์น้ำคือปลา ทำให้เรา รู้สึกว่า ประมงหรือทางปลาเนี่ยน่าสนใจ มากกว่า ทางสุกรที่เราจบมานะทั้งๆที่บางครั้งเราคิดว่า เราจบสุกรเรียนสุกรมาตั้งเก้าปีได้สัมผัสกับมันเก้าปี เราคิดว่า เรามีความรู้ด้าน ทางด้านสุกรนี่มาก ใช่ไหม เรามีความหวังและเป้าหมายคือไปทำฟาร์ม ก็คือทำฟาร์มเข้าใจไหม ไม่ได้คิดจะรับราชการหรอกแต่คิดว่า ทำไงเราจะ ออกไปแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีอยู่ประมาณเก้าปี แล้วออกไปทำฟาร์ม เสร็จแล้วมาเจอสัตว์น้ำ ตอนนั้น ไปอยู่ที่ศูนย์ผลิต สถานีประมง น้ำจืดจังหวัดชัยภูมิ นะ อ่าก็วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะต้นสังกัดอยู่ที่กรมประมงกองวิศวกรรมประมง นะเสร็จแล้วไปเห็นเขาขายปลา คือก็ได้สัมผัสใช่ไหมไปเจอปุ๊บ ขายวันหนึ่งเป็นแสน อืม อันนั้นเป็นโครงการ ประมงเขามี ขายด้วยใช่ไหมแต่ก่อน ขายเป็นแสนอุ้ยเราก็เลย ทำไมเขาได้ขายได้ขนาดนั้นเยอะจัง ทีนี้เราก็ลองศึกษาดู นี่มันจุดเปลี่ยน คิดอยากจะทำเรื่องของการแปรรูปนะ ถ้าเรามอง ในเรื่องของตลาด ของปลาเนี่ย สิ่งที่น่าจะให้ผลตอบแทน ระดับสูงเนี่ย เข้าใจไหมจากเพาะลูกพันธุ์จากอนุบาลลูกปลา จากการเลี้ยง แล้วก็ แปรรูป ตัวแปรรูปเนี่ยถ้าน่ามองแล้วเนี่ย ถ้าได้คุณภาพน่าจะเป็นตัวที่ให้ผลตอบแทน น่าจะนะ
น่าจะคุ้ม
ให้ผลตอบแทนสูง ที่สุดในกระบวนการหรือเปล่า แต่มันเป็นคำถามอยู่ว่าเราก็เพิ่งทำ เราก็ต้องเรียนรู้กับมัน ก็มีปลาแดดเดียวตัวเนี่ยปลาแดดเดียวปลาสวรรค์อะไรพวกนี้เราลองทำดู ก็ นี่ไง เรียนรู้ทั้งตลาด ตลาดออนไลน์หรือตลาดเปิดหน้าร้าน หรือ มันดีไหม สรุปแล้วเนี่ยมาว่า ทำแล้วมันดีไหมให้ผลตอบแทนเป็นไง ตลาดเราแข่งขันเขาได้ไหม เรา ทำแล้วรสชาติดีไหม เราทำเสร็จแล้วเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าเขาไหม ทำแล้ว สรุป มีกำไรไหม ปัจจัยหลักๆมันเนี่ยก็จะเป็น ที่จะทำให้มีคุณภาพ หนึ่งคือเรื่องของพันธุ์ พันธุ์แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องสายพันธุ์ สอง ระบบการฉีดฮอร์โมน ระบบของการ ผสมอาหารให้ หรือระบบของการแปลงเพศอ่ะเอาตัวนี้นะคือคือระบบของการแปลงเพศ แล้วก็บุคลากร สภาพแวดล้อม เห็นไหม ตัวสายพันธุ์ อาหาร บุคลากร รวมทั้งหมดก็เรียกว่าการจัดการ เห็นไหม ต้องมีหลายปัจจัยมันบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรจะ คุณแก้ได้ปัจจัยหนึ่งบางทีอีกปัจจัยหนึ่งไม่ได้คุณภาพ ปลาก็จะไม่ได้คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นทุกปัจจัยต้องเกี่ยวข้องและควบคุมให้ได้ ก็ตลาดก็ มีทั่วประเทศ และก็ส่งอาเซียนด้วย เห็นไหมในไทยถือว่า เขาเชื่อมั่น ในเขตส่งไปลาวเงี้ย ที่ลาวเขาก็มีผลิตอยู่นะแต่เราก็เชื่อมั่นในในผลการเป็นของไทย ในเรื่องของปลานิลก็บอกแล้วในอาเซียนเนี่ยเรา ถือว่าดีที่สุด ในเรื่องวิชาการต่างๆ